ว่าไงโอเคป่ะทำได้ป่ะล่ะ
ความสามารถมันเยอะกว่านี้ เขียนแบบได้
แล้วแรงกดแรงเกิดอะไรจะรู้ไหม
อ่ะก็รู้สิก็มาโหมด pen มีโหมด หนึ่งโหมดสองโหมดสาม แล้วมีโหมด pen ก็คือปากกานี่ไง อยู่ที่น้ำหนักกด แล้วก็มี square cut ก็เหมือนกับ test ก่อน ให้สี่เหลี่ยมว่าเออ แต่ไม่ใช่การตัดกันคือการวาด
มาเอาของแม่ไปใส่